สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะ อยู่กับพี่เต๋าทีวีพูลนะคะ ช่วงแรกอยู่กับลูกค้าน่ารักของเรานะคะลาลูน่ากรีนไฟเบอร์รีบสแกน QR code กันก่อน สแกน QR code กันก่อน ตอนนี้มีโปร 1 แถม 1 นะฮะโปร 1 แถม 1 นะฮะ ราคาเพียง 590 บาทนะคะ 1 ซองกินได้ 1 วัน อยากใส่ 2 ซองนะคะ ใส่น้ำนิดเดียวห้ามใส่เยอะ ใส่แค่นิดเดียวห้ามใส่เยอะนะฮะ แล้วก็กินอดใจไว้ด้วยเพราะมันอร่อยมาก เพราะมันจะได้รสชาติของแอปเปิลเขียวแล้วก็เมลอนญี่ปุ่น เวลาใครจะลดน้ำหนักเร็วๆเทรนเนอร์จะบอกเลยว่ากินแอปเปิลเขียวมันจะลงเร็วมากนะคะเขาใส่ไปด้วย แล้วก็สารสกัดอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือเขาเรียกว่าตัว เขาเรียกว่าพรีไบโอติกช่วยดูแลในเรื่องของระบบขับถ่ายใครที่มีปัญหาท้องผูกนะฮะท้องผูกทานตัวนี้ไปจะขับถ่ายได้ดี ไม่ใช่ท้องเสียแล้วก็ไม่ใช่ถ่ายท้องนะขับถ่ายได้ตามปกตินี่แหละคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็มีตัวนี่ด้วยคุณผู้ชมนะ psyllium husk psyllium husk จะทำให้เราอิ่ม หลายคนที่ชอบกินนะคะหมูกระทะของปิ้งของย่างของทอดของมัน แล้วพอกินเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะไม่ขับถ่าย เพราะว่าไอ้พวกนี้มันไม่ทำให้ร่างกายดูดซึมเพราะมันไปขวางผนังลำไส้เอาไว้ทำให้ไม่ขับถ่ายแล้วเกิดปัญหาท้องผูกเมื่อปัญหาท้องผูกเกิดบ่อยๆเนี่ยนะคะมันไม่ดีเพราะว่า ร่างกายเนี่ยมันก็จะไปดูดเอาน้ำในอุจจาระเนี่ยมาวนเวียนอยู่ในร่างกายของเราปัญหากลิ่นผมกลิ่นตัวปากเหม็นเนี่ยนะคะมันมาจากปัญหาเรื่องของท้องผูกเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะวันนี้นะคุณผู้ชมนะ psyllium husk จะไปดึงออกมาหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคราบตะกรังต่างๆนะคะที่มันอยู่ตามขดลำไส้ต่างๆ ดึงออกมาในรูปแบบของของเสีย และที่สำคัญใครที่มีปัญหาเรื่องของไม่มีออกกำลังกาย ไม่มีที่ออกกำลังกายหาที่ออกกำลังกายยากหมดปัญหาไปได้เลยตัวนี้นะฮะพุงโยโย่พุงโลโลทั้งผู้ชายผู้หญิงนะที่ชอบดื่มเหล้าดื่มเบียร์ตัวนี้จะช่วยทำให้คุณเนี่ยนะคะ ขับถ่ายได้ดีแล้วก็รูปร่างกลับมา slim นะคะแล้วก็เขาเรียกว่าหุ่นเพรียวเรียวกระชับได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะและผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่งด้วยเช่นเดียวกันทั้งชายและหญิงเลยทีเดียวนะฮะรีบสแกน QR code นะฮะ1แถม 1 ราคา 590 บาทนะคะลาลูน่ากรีนไฟเบอร์สินค้าขายดีของช่องเราด้วยเช่นเดียวกันนะฮะอ้าวมากันที่ข่าวบันเทิงนะคะเมื่อวานนี้เขาบอกว่าห้างแตกโคราชแตกเพราะว่าน้องเขาส่งรูปกันมา ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่มีนางงามคนไหนในประเทศไทยตอนนี้ดังเท่าแอนโทเนียโพซิลแล้วนะคะ โคราชแตกแห่รับแอนโทเนียนะคะกลับบ้านเกิดนะคะ วันนี้ที่เดอะมอลล์หรือเดอะมอลล์กรุ๊ปนะฮะผนึกกำลังกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และก็จังหวัดนะฮะหัวเมืองทางภาคอีสานก็คือนครราชสีมาหรือโคราช และก็อีกหลากหลายบริษัทเอกชนนะคะจัดงานต้อนรับนะครับแอนโทเนียโพซิลรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งนะคะรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งนะคะซึ่งเป็นตำแหน่งที่สูงสุดในรอบ 35 ปีของหญิงไทยนะคะกลับคืนบ้านเกิดคือจังหวัดนครราชสีมานะคะอย่างยิ่งใหญ่อลังการตะการตานะคะที่เดอะมอลล์นครราชสีมาหรือเดอะมอลล์โคราชนั่นเองนะคะท่ามกลางประชาชนชาวโคราชและก็ดาแฟนคลับนะคะหลากหลายจังหวัดทางอีสานเดินทางมาร่วมยินดีกันอย่างเนืองแน่นเรียกได้ว่าแตกเลยนะคะ ขบวนแห่แอนโทเนียเนี่ยก็มีวงดุริยางค์ขบวนนะคะ เซิงกองยาวและก็บิ๊กไบค์ด้วยเช่นเดียวกันแอนโทเนียปรากฏตัวในชุดไทยนะคะสบายนะคะสองชายปักเป็นลายโบราณใช้โทนสีของจังหวัดนครราชสีมาคือสีส้มและก็สีแสดนะคะ รองด้วยผ้ากลองทองนะคะและก็ปักเครื่องประดับนะคะจำพวกพลอยนะคะแอนโทเนียยังนั่งรถเลอสลอยนะครับเปิดประทุนสีดำมาที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือย่าโมที่คนโคราชเนี่ยให้การเคารพสักการะนะคะที่คนโคราชให้การเคารพสักการะแล้วก็คนไทยหลายหลายทั่วประเทศเนี่ยมากราบไหว้บูชาย่าโมนะคะแอนโทเนียโบกมือทักทายประชาชนชาวโคราชและก็ส่งเสียงเชียร์ตลอดทั้งทางก่อนเข้าไปกราบสักการะย่าโมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของโคราชแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมภาครัฐในนามของจังหวัดนครราชสีมานะคะนอกจากนี้แอนโทเนียยังเซอร์ไพรส์นะคะโชว์ฝีมือผัดหมี่โคราชซึ่งดังไปทั่วประเทศนะคะแจกชาวโคราชและก็แฟนคลับจำนวนกว่า200คนนะคะและเมื่อวานนี้ก็มีช็อตนะคะก็บอกว่าเขาบอกว่าช็อตเด็ดนะคะที่คุณแอลสุภลักษณ์อัมพุทธเนี่ยนะคะจับไมค์แล้วก็บอกเลยว่าแอนโทเนียเป็นใครอ่ะเดี๋ยวไปฟังใช่ไหมมีใช่ไหม ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
การบริหารบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดค่ะ
นี่น้องก็เป็นลูกบุญธรรมแม่แอลนะคะ
ว้าว
คุณแม่จริงๆแล้วคือคุณปุ้ยแบ่งกันนะคะ
ค่ะ
คุณแม่
มีสามแม่
สามแม่สามแม่มาเลยคุณแม่ค่ะ
มีสามแม่นะคะมีสามแม่นะคะ
เรียกได้อิจฉามากมีสามแม่ นะคะก็ขอว่า
ค่ะมีสามแม่นะคะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะลำดับถัดไปนะคะ
นะคะเป็นผู้หญิงที่โชคดีคนหนึ่งของประเทศไทยนะครับมีสามแม่แม่คนแรกคือแม่ที่ผู้ให้กำเนิดนะคุณพ่อเป็นคนเดนมาร์กนะครับคุณแม่เป็นสาวโคราชหน้าตาสวยนะคะและแม่คนที่สองก็คือแม่ปุ้ย TPN นะคะที่ดูแลตั้งแต่ไปประกวดตั้งแต่เมืองไทยแล้วก็ไปส่งลุ้นจนถึงจับมือนะคะแล้วก็ได้ตำแหน่งรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งกลับมาก็อยู่เคียงข้างแอนโทเนียมาโดยตลอดแม่คนที่สามนะครับคือพี่แอลนะสุภลักษณ์อัมพุทธนั่นเองนะฮะก็ไม่มีลูกไม่มีสามีนะคะก็รับแอนโทเนียเป็นลูกบุญธรรมเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะคะก็ถือว่าเป็นเด็กผู้หญิงที่โชคดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับแอนโทเนียโพซิลนะคะแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเมื่อวานนี้โอ้คนเยอะ เมื่อวานนี้คนเยอะน้องๆน้องๆนักข่าวส่งรูปกันมานี่ไม่มีตัดต่อนะ คุณหญิงกอบโกยบอกตัดตรงตัดต่อไม่มีนะจ๊ะของจริงจ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวนะจ๊ะนะจ๊ะนะคะเอ๊ะยังไงไบอันตันทักขิงนะคะชุติการนะคะลงรูปทีเหมือนจะไปไหนนะคะ นะคะเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นเจ้าของเวทีนางงามและยังเป็นผู้ที่ตามเชียร์แอนโทเนียโพซิลนะคะนั่นก็คือน้องไบรอันตันของเรานั่นเองนะคะเคลื่อนไหวบน Facebook นะคะไปทักน้องขิงนะคะชุติการมิสฟาเบเลสนะคะInternational 2022 ว่าช่วงนี้ถ่ายรูปลงเฟซอยู่รัวๆนะคะหรือว่ากำลังจะไปไหนผนวกกับช่วงนี้เนี่ยนางงามก็ต่างสับเวทีกันสนั่นเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะก็เดี๋ยวปีหน้าหลายคนก็ถามว่า Miss Universe Thailand เนี่ยเราควรจะส่งลักษณะไหนไปนี่นู่นนี่นั่นนะคะก็ วัดหน้างานค่ะเราวัดหน้างานเท่านั้นนะคะไม่ต้องถามพี่เต๋าเยอะใครมาถามว่าคนนั้นจะมาไหมคนนี้จะมาไหมดิฉันไม่สามารถจะตอบได้ว่าใครจะมาบ้างนะคะแต่ที่แน่ๆเนี่ยสวยๆมาเยอะแน่นอนเพราะว่ามันประสบความสำเร็จจากแอนโทเนียโพซิลนะคะสวยๆมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันยืนยันเลยว่าวัดหน้างานเท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะคะซื้อกันด้วย นี่เลยลาลูน่ากรีนไฟเบอร์รีบสแกน QR code 1 แถม 1 ราคาเพียง590 1 แถม 1 ราคาเพียง590นะคะใครที่อยากจะให้รูปร่างดีแต่กินของอร่อยตัวนี้มันอร่อยมากนะคะขอมื้อสุดท้ายนะอร่อยมาก อร่อยมาก กินแล้วปัญหาท้องผูกจะหายไปกินแล้วไอ้พุงโยโย่ห้อยๆมันจะหายไปและมันจะช่วยทำให้ผิวพรรณเราดีด้วยทั้งชายและหญิงนะคะ กินวันละซองใส่น้ำนิดเดียวลาลูน่ากรีนไฟเบอร์นะคะสแกน QR code แล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยตอนนี้มีโปร1แถม1นะคะ1แถม1นึกถึงสิ่งดีๆที่อร่อยและรูปร่างดีต้องลาลูน่ากรีนไฟเบอร์พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ